สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่า หมายจับและหมายขัง ท่านผู้ชมครับ คำว่าหมายจับหมายถึงหมายของศาลที่สั่งให้จับบุคคลเป็นผู้ต้องหาในคดีอาญา ในคดีอาญานั้นเมื่อพนักงานสอบสวนต้องการจับบุคคลใด ก็ต้องไปขอหมายศาลเสียก่อน จึงจะดำเนินการจับกุมได้ เพราะถ้าหากไม่มีหมายศาลการจับและคุมขังบุคคลจะกระทำไม่ได้ เว้นแต่ผู้นั้นจะได้กระทำความผิดซึ่งหน้า หรือมีเหตุจำเป็นอย่างอื่นให้จับได้โดยไม่ต้องมีหมายตามที่กฎหมายบัญญัติ และเมื่อจับแล้วผู้ถูกจับต้องได้รับการแจ้งข้อกล่าวหาและรายละเอียดแห่งการจับโดยไม่ชักช้า และผู้ถูกจับซึ่งยังคงถูกควบคุมตัวอยู่ต้องถูกนำตัวไปศาลภายใน 48 ชั่วโมง ท่านผู้ชมครับ ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2540 นั้น หมายจับบุคคลในคดีอาญาซึ่งต้องออกโดยศาลนั้น จะออกได้ต่อเมื่อมีหลักฐานตามสมควรว่าผู้นั้นน่าจะได้กระทำความผิดอาญาร้ายแรงที่มีอัตราโทษตามที่กฎหมายบัญญัติ หรือมีหลักฐานตามสมควรว่าผู้นั้นน่าจะได้กระทำความผิดอาญา และมีเหตุอันควรเชื่อว่าผู้นั้นจะหลบหนี หรือจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานหรือก่อเหตุอันตรายประการอื่นด้วย ซึ่งเป็นครั้งแรกที่ได้บัญญัติให้ความคุ้มครองบุคคลในคดีอาญาดังกล่าวไว้ในรัฐธรรมนูญ และต่อมาก็ได้มีการแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาให้สอดคล้องกับเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญดังกล่าวและมีผลใช้บังคับมาจนถึงปัจจุบัน เดิมทีก่อนที่จะมีรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2540 นั้น พนักงานสอบสวนหรือพนักงานฝ่ายปกครองเป็นต้นว่า ปลัดกระทรวงมหาดไทย อธิบดีกรมตำรวจ ผู้ว่าราชการจังหวัด มีอำนาจออกหมายจับผู้ต้องหาในคดีอาญาได้โดยไม่ต้องมีหมายหรือคำสั่งของศาล ต่อเมื่อมีรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2540 จึงได้มีการปฏิรูประบบและกระบวนการออกหมายจับในคดีอาญาเสียใหม่ ตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญปี 2540 ซึ่งเน้นให้หลักประกันในเรื่องสิทธิเสรีภาพ รวมทั้งศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของบุคคล มากกว่าในรัฐธรรมนูญฉบับใดๆก่อนหน้านั้น ส่วนหมายขังนั้นก็หมายถึงหมายของศาลที่สั่งให้คุมขังบุคคลซึ่งเป็นผู้ต้องหาหรือจำเลยในคดีอาญา ในคดีอาญานั้นพนักงานสอบสวนมีอำนาจที่จะควบคุมตัวผู้ที่ถูกจับไว้ไม่เกิน 48 ชั่วโมง นับแต่เวลาที่ผู้ถูกจับถูกนำตัวไปถึงที่ทำการของพนักงานสอบสวน ซึ่งต้องนำตัวผู้ถูกจับไปศาลเพื่อพิจารณาว่ามีเหตุที่จะขังไว้ตามกฎหมายหรือไม่อย่างไรก็ดี หมายขังบุคคลซึ่งศาลเป็นผู้ออกนั้น จะออกได้ต่อเมื่อมีหลักฐานตามสมควรว่าผู้นั้นน่าจะได้กระทำความผิดอาญาร้ายแรง หรือมีหลักฐานตามสมควร ว่าผู้นั้นน่าจะได้กระทำความผิดอาญาและมีเหตุสมควรอันเชื่อว่า จะหลบหนีหรือไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน และก็เช่นเดียวกัน รัฐธรรมนูญฉบับแรกที่บัญญัติให้ความคุ้มครองบุคคลในคดีอาญาเกี่ยวกับการจับกุมคุมขังบุคคลในคดีอาญาโดยต้องมีหมายศาล ก็ได้แก่รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2540 ซึ่งบัญญัติไว้ว่า ในคดีอาญา การจับและคุมขังบุคคลใดจะกระทำไม่ได้ เว้นแต่มีคำสั่งหรือหมายของศาล หรือผู้นั้นได้กระทำความผิดซึ่งหน้า หรือมีเหตุจำเป็นอย่างอื่นให้จับได้โดยไม่มีศาลโดยไม่มีหมายตามที่กฎหมายบัญญัติ โดยผู้ถูกจับจะต้องได้รับการแจ้งข้อกล่าวหาและรายละเอียดแห่งการจับโดยไม่ชักช้า กับจะต้องได้รับโอกาสแจ้งให้ญาติหรือผู้ซึ่งผู้ถูกจับไว้วางใจในโอกาสแรก ท่านผู้ชมครับ หมายจับหรือหมายขังบุคคล จะออกได้ก็ต่อเมื่อ 1. มีหลักฐานตามสมควรว่าผู้นั้นน่าจะได้กระทำความผิดอาญาร้ายแรงที่มีอัตราโทษตามที่กฎหมายบัญญัติหรือ 2. มีหลักฐานตามสมควรว่าผู้นั้น น่าจะได้กระทำความผิดอาญาและมีเหตุอันควรเชื่อว่าผู้นั้นจะหลบหนี หรือไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานหรือก่อเหตุอันตรายประการอื่นด้วย คำว่าหมายจับตรงกับคำในภาษาอังกฤษว่า warrant of arrest ส่วนหมายขังตรงกับคำในภาษาอังกฤษว่า warrant of detention ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่าหมายจับและหมายขังก็มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ